เอ วิชชุลดา ปัณฑรานุวงศ์ค่ะ เป็นศิลปินที่ทำงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ แล้วก็นิยามตัวเองว่าเป็น Social Activist Artist ค่ะ ในมุมมองของเอนะคะ ถ้าในภาคส่วนที่มันเป็นระดับโลกตอนนี้มีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมจำนวนมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาขยะอย่างเดียว อย่างเรื่องของมลภาวะทางเสียง ทางอากาศ ฝุ่นควันต่างๆ พวกนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้สิ่งแวดล้อมมันแย่ลง ตอนนี้ทุกคนดีและให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ว่าอยากให้สนใจเกี่ยวกับกระบวนการ process กว่าที่จะได้มาถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็น eco friendly ด้วยค่ะว่ากระบวนการเหล่านั้นมีแหล่งที่มาที่ไปยังไง เพราะทุกวันนี้เอ๋รู้สึกว่า คนมองไปที่ปลายทางอย่างเดียวอะว่าอันนี้มันคือ product ที่แบบ friendly นะ eco นะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ แต่มันเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็คนมองว่าให้ความสำคัญกับ recycle ซะเยอะมาก ซึ่งเอ๋มองว่าการ recycle เป็นสิ่งที่ดี แต่การที่เราจะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้จริงๆอะค่ะ rethink reduce แล้วก็ reuse มันคือ R ลำดับแรก ๆ มากกว่า ไม่อยากให้มองแค่ว่าผู้บริโภคต้องคัดแยกขยะอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่า คนที่มีความสำคัญเลยคือผู้ผลิต ถ้าผู้ผลิตยังผลิต produce ออกมาเยอะ ๆ อยู่โดยที่ยังไม่แคร์เรื่องสิ่งแวดล้อม ลดให้ตายก็ลดลงไม่ได้ค่ะ ขอเชิญชวนน้องๆทุกๆคนนะคะที่ สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำออกมาให้เป็นธุรกิจนะคะ ลองส่งแผน business model ต่างๆ มาค่ะลองส่งกันมาดูเป็นไอเดียต่างๆ เลยค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาสังคมต่างๆ ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็รอชมผลงานของน้องๆทุกคนนะคะ ก็มองว่าเด็กรุ่นใหม่น่าจะมีเรื่องราวของไอเดียที่มันแตกต่าง แล้วก็สามารถสร้าง Impact ให้กับสังคมได้อีกจำนวนมากเลยค่ะ ยังไงรอชมผลงานค่ะ